สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนนักคิดคณิตศาสตร์กันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการคูณ การคูณคือการบวกจำนวนครั้งละเท่าๆกันผลบวกทั้งหมดเรียกว่าผลลัพธ์ ข้อสำคัญในการคูณเด็กๆต้องจำแม่สูตรคูณให้ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนเขียนในรูปของการคูณ สี่ บวกกันทั้งหมด หก ครั้ง ดังนั้นจะเท่ากับ หก คูณ สี่ ให้นักเรียนเขียนในรูปการบวก ห้า คูณ เจ็ด จะได้ว่า เจ็ด บวกกัน ห้า ครั้ง การสลับที่การคูณ ตัวอย่างเช่น แปด คูณ ห้า เท่ากับ ห้า คูณ แปด ดังนั้นทั้งสองข้างจะได้เท่ากับ สี่สิบ ตัวอย่างอีกข้อนะคะ เจ็ด คูณ ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ คูณ เจ็ด ทั้งสองข้างเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ สังเกตได้ว่าการคูณจำนวนนับ สองจำนวนเมื่อสลับที่กันผลคูณย่อมเท่ากันค่ะ ทบทวนการคูณจำนวนที่มีสี่หลักกับจำนวนที่มีหนึ่งหลัก ตัวอย่างเช่น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม คูณ ห้า ให้วิธีทำให้นำ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตั้ง คูณด้วย ห้า นำ ห้า ไปคูณ สาม เท่ากับ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ค่ะ ห้า คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบ บวกตัวทด เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด สอง ค่ะ นำ ห้า ไปคูณกับ ห้า และบวกตัวทด เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สอง ห้า คูณ หนึ่ง บวกตัวทด ได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ด ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบห้า นั่นเองค่ะ การคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสองหลัก ตัวอย่างเช่น แปดสิบเอ็ด คูณ หกสิบสาม วิธีทำ นำ แปดสิบเอ็ด ตั้ง คูณด้วย หกสิบสาม ให้นำหลักหน่วย คูณตัวตั้งทั้งหมดก่อน จะได้ว่า สาม คูณ หนึ่ง ผลลัพธ์เท่ากับ สาม สาม คูณ แปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ เมื่อคูณ เสร็จแล้วเราจะคูณที่หลักสิบ ถ้าคูณหลักสิบเราต้องเติมศูนย์ไว้ก่อนหนึ่งตัว และหกคูณกับหนึ่งผลลัพธ์เท่ากับหก หกคูณแปดผลลัพธ์เท่ากับสี่สิบแปด เมื่อได้ผลลัพธ์สองบรรทัดนี้แล้ว เราจะนำมารวมกันจะได้เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยสาม นั่นเองค่ะ ตัวอย่างอีกข้อนะคะ เจ็ดสิบเก้าคูณยี่สิบหก นำเจ็ดสิบเก้าตั้ง คูณกับตัวคูณยี่สิบหก นำหกไปคูณเก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ ใส่สี่ ทดห้า นำหกไปคูณกับเจ็ด บวกด้วยห้า จะได้เท่ากับสี่สิบเจ็ด เมื่อคูณเสร็จแล้วเราต้องเติมศูนย์ไว้หลักหน่วยหนึ่งตัว และนำสองไปคูณเก้า เท่ากับสิบแปด ใส่เลขแปด ทด หนึ่ง สอง คูณกับเจ็ด เท่ากับสิบสี่ บวกตัวทดอีกหนึ่ง เท่ากับสิบห้า เมื่อได้สองบรรทัดนี้แล้วนำมารวมกัน จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองพันห้าสิบสี่ ดังนั้น เจ็ดสิบเก้า คูณยี่สิบหก เท่ากับ สองพันห้าสิบสี่ เป็นยังไงบ้างล่ะคะเด็กๆ การคูณเป็นเรื่องที่ง่าย ครูขอฝากให้เด็กๆไปทบทวนเรื่องการคูณกันด้วยนะคะ ในโอกาสหน้าจะมาพบกับเรื่องอะไรนั้น รอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ